Cloud Mining คืออะไร ก่อนที่จะใช้ควรดูข้อมูลให้ดี การขุดเหรียญคริปโตปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีความเสื่อมความนิยมลงมากเท่าที่ควรนัก เนื่องจากว่าเหรียญบางเหรียญแม้ตอนนี้อาจจะดูมีมูลค่าน้อย แต่ในอนาคตมันก็ยังเติบโตได้อีกมาก ทำให้ตอนนี้หลายคนก็เริ่มมองหาเครื่องขุดไว้สำหรับขุดเหรียญเพื่อเก็งกำไรในอนาคตเพิ่มอยู่เรื่อยๆ โดยยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลย และในการขุดเหรียญก็มีทั้งแบบที่เราซื้อ Rig หรือ Asic มาขุดเองก็ได้ หรือจะใช้แบบ Cloud Mining ในการขุดก็ได้ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Cloud Mining กัน มีความน่าสนใจไม่น้อย และมีความอันตรายมากเลยทีเดียวสำหรับมือใหม่ที่ต้องการขุดโดยเริ่มจาก Cloud Mining สร้างรายได้ผ่านการขุดเหรียญ Cryptocurrency Passive Income ช่องทางใหม่ ทำเงินได้แม้กระทั่งตอนคุณนอนหลับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท Rigmaxi มีแอดด้วยนะ Cloud Mining คือการขุดเหรียญคริปโตโดยที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์การขุดใดๆทั้งสิ้น แต่คุณจะต้องไปซื้อแรงขุดกับคนที่มีอุปกรณ์ในการขุดเหรียญหรือเจ้าที่ให้บริการด้าน Cloud Mining โดยเฉพาะ เพื่อที่เราจะได้ขุดเหรียญคริปโตตามที่เราต้องการ และสิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือ คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ไว้สำหรับการมอนิเตอร์โปรแกรม และกระเป๋าเงิน Crypto Wallet ไว้สำหรับรับเหรียญสกุลเงินต่างๆที่เราต้องการขุด โดยปัจจุบันก็มีผู้ให้บริการหลากหลายเจ้าด้านการขุดแบบ Cloud Mining และก็มีข้อดีอยู่หลายอย่าง คือเราไม่ต้องมาฟังเสียงเครื่องขุด ไม่ต้องดูแลเองเมื่อเวลาเกิดปัญหาขึ้น โดยฝั่งผู้ให้บริการจะเป็นผู้ดูแลให้กับคุณเอง คุณมีหน้าที่เพียงแค่จ่ายเงินตามสัญญาที่ได้ระบุเอาไว้เพียงเท่านั้น และรอคอยผลตอบแทนจากการขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบกำหนดสัญญา ด้วยความง่ายของมันแบบนี้ทำให้เกิดผู้ให้บริการ Cloud Mining ขึ้นมามากมายเต็มไปหมด และทำให้หลายคนเลือกไม่ถูกว่าจะใช้บริการเจ้าไหนดี และด้วยการที่ Cloud Mining เป็นเหมือนกับบริการออนไลน์ทำให้เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริง และทำให้เกิดเจ้าที่ให้บริการด้าน Cloud Mining ปลอมๆมากมาย ซึ่งปัจจุบันแทบจะเกือบทั้งหมดที่เป็นการหลอกลวงด้วยซ้ำ ทำให้มือใหม่หลายคนพลาดในการใช้บริการ และสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก ลักษณะของเจ้าที่หลอกลวงส่วนใหญ่ มักจะโฆษณาโอ้อวดว่าได้เปอร์เซ็นต์จากการขุดเยอะมากๆ และยิ่งชวนเพื่อนมาใช้บริการอีก ก็จะได้ส่วนแบ่งจากการชวนเพิ่มอีก หลายคนเชื่อโฆษณาตรงนี้จนกลายเป็นเหยื่อมากมาย แรกๆก็มีการปันผลให้เราอย่างดีสม่ำเสมอ รูปแบบคล้ายกับเราลงทุนการขุดทั่วไป พอเจ้าที่หลอกได้ยอดตามที่ต้องการแล้วก็ปิดหนีทันที ซึ่งปัจจุบันก็มีวนลูปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ แม้กระทั่งเจ้าใหญ่เองก็เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้น เพราะถ้าแอดจำไม่ผิดเขาเปิดทำ Cloud Mining แต่เหมือนจะได้กำไรไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้ต้องปิดตัวลงไป สำหรับคนที่อยากทำแบบ Cloud Mining จริงๆ อาจจะต้องศึกษารายละเอียดให้ดี ทั้งการปันผล การขุด และผลตอบแทนที่จะได้รับว่าคุ้มค่าหรือไม่ เพราะการขุดแบบนี้มีค่าใช้จ่ายที่จุกจิกอย่างมาก และเยอะพอสมควร หากไม่ได้ดูให้ดีอาจจะเข้าเนื้อเอาได้ รวมถึงการดูโปรไฟล์ของผู้ให้บริการด้วย ว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ก่อนการลงทุนทุกครั้ง สำหรับแอดเองถ้าให้เลือกขุดแบบ Cloud Mining จริงๆ แอดก็คงใช้บริการของ NiceHash เพราะเขาเปิดให้บริการมานานมาก ตั้งแต่การให้บริการรูปแบบนี้รุ่งเรือง จนกระทั่งตกต่ำลง ก็ยังเปิดให้บริการอยู่จนถึงทุกวันนี้ ส่วนเจ้าอื่นๆ แอดยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดถามความเห็นของนักขุดเหรียญ Cryptocurrency แบบจริงๆจังๆแล้ว เขาจะเลือกเอาแบบ rig มาขุดเองที่บ้าน ดีกว่าแบบใช้ Cloud Mining เพราะอย่างน้อยๆ เราก็มีอุปกรณ์อยู่กับตัว แน่นอนและไม่โดนโกง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้รับผลตอบแทนแบบเต็มๆ ไม่ต้องแบ่ง หรือให้ค่าธรรมเนียมด้านอื่นๆ กับแพลตฟอร์มอีกด้วย หากเทียบกับการขุด Cloud Mining แล้ว เราก็ไม่ต้องมานั่งระแวง ว่าจะโดนโกงหรือไม่ เพราะของก็อยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขุดเหรียญอะไร และเลือกใช้โปรแกรมเจ้าไหนในการขุด ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยว่าถนัดแบบไหนกัน เพราะมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป โดย Cloud Mining เริ่มต้นง่ายมาก และเงินลงทุนน้อย แต่ว่าเสี่ยงกับการโดนโกงเป็นอย่างยิ่ง หากไม่พิจารณาให้ดี ส่วนฝั่ง rig เองก็มีความเสี่ยง เรื่องขุดเหรียญหากไม่เลือกให้ดี ก็อาจจะขาดทุนได้ แต่ทางที่ดีเพื่อความอุ่นใจและปลอดภัย ถ้าจะขุดเหรียญจริงๆ แอดก็แนะนำว่าประกอบ rig เป็นของตัวเองจะดีที่สุด